อัปเดตล่าสุด เมฆวินัย หลังวูบเป็นลมในห้องน้ำภรรยาเผยขาดเลือดรุนแรง อัปเดตอาการล่าสุด เมฆวินัยโดนหามส่งโรงพยาบาลหลังวูบเป็นลมในห้องน้ำด้านภรรยาเผยขาดเลือดรุนแรงจนนอนเพ้อละเมอทั้งคืน นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเมฆวินัย ที่ล่าสุดทำเอาแฟนๆแห่เป็นห่วงกันยกใหญ่เพราะเจ้าตัวโดนหามส่งโรงพยาบาลหลังเป็นลมวูบในห้องน้ำทีมข่าวอมรินทร์ทีวีก็ได้ไปพูดคุยถึงโรงพยาบาลโดยด้านภรรยาอย่างพี่เอได้เผยว่าตนผิดสังเกตมาได้สักพักแล้วจนเขาเป็นลมวูบไปส่วนสาเหตุเกิดจากการขาดเลือดอย่างหนักตอนนี้ก็ให้เลือดวันละ3ถุงอาการดีขึ้นเรื่อยๆด้านพี่เมฆก็สามารถพูดคุยเล่นตลกขำๆได้อยู่ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้ไปหาเมฆวินัยและภรรยาพี่เออรชัญญาหลังด้านพี่เมฆต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล CGH สายไหมด่วนเพราะมีอาการผิดสังเกตเป็นลมขณะเข้าห้องน้ำโดยด้านภรรยาพี่เอได้เล่าว่าคือพี่เมฆเขาหน้ามืดวูบตอนอาบน้ำในห้องน้ำแล้วไม่มีสติเกร็งไปหมดเลยซึ่งอาการแบบนี้เขาไม่เคยเป็นเขาเพิ่งมาเป็นหลังจากกลับจากบ้านอาจารย์ไพศาลแรกๆไม่ได้มีอาการบ่อยเป็นแล้วหายแต่ก็มีอาการเพลียไม่อยากลุกจากที่นอนหรือเดินได้ไม่ไกลเราก็เข้าใจว่าคืออาการอ่อนเพลียปกติจนล่าสุดเขามีอาการแบบนี้ติด หากันหลายๆวันตนก็โทรไปหาอาจารย์หมอท่านก็แนะนำให้เข้ามาที่โรงพยาบาลที่ใกล้บ้านบอกพี่เมฆเขาบอกว่าเขาก็ปกติเหมือนคนไข้ปกติแต่ตนในฐานะคนดูแลเรามองว่าสอไม่ปกติเพราะเดินแล้วเซวูบหมดสติไม่รู้ตัวโชคดีไม่ได้ล้มอะไรเพราะตนประคองอยู่บอกอาการแบบนี้ที่เห็นชัดๆก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ด้านคุณหมอพอได้ฟังอาการก็ขอตรวจหมดทุกอย่างเลยกลัวว่าจะมีการติดเชื้ออะไรไหมพอตรวจแล้วก็พบว่าสาเหตุคือค่าเลือดผิดปกติขาดเลือดรุนแรงมันเกิดจากที่เราเสียเลือดเยอะๆและไม่ได้เติมเข้าไปซึ่งน่าจะเกิดจากตอนที่ไปลำพูนที่ใช้แผ่นรอง20แผ่นในการซับเลือดบวกกับร่างกายขาดน้ำด้วย ด้านเมฆบอกสำหรับตนก็ดีเพียงแต่ว่าวูบไป3ครั้งก่อนหน้านี้จนมารู้ว่าเราขาดเลือดซึ่งไม่เกี่ยวกับโรคตุ่มน้ำพองที่เป็นอยู่คือตนรู้สึกว่าตัวเองปกติแต่คนอื่นเขาบอกว่าผิดสังเกตตนก็สงสัยตัวเองหลังๆพูดไม่ค่อยชัดเอบอกตอนนี้คุณหมอก็ให้เลือดวันละ3ถุงเพื่อให้ค่าเลือดมันเพิ่มขึ้นมาบอกค่าเลือดคือจาก40เหลือ16แล้วเกล็ดเลือดปกติจะอยู่ที่10กว่าๆแต่เหลือแค่4มันเยอะมากแต่ดีที่ว่าตับไตทุกอย่างดีหมดมีอาการเจ็บที่ปากเลยพูดได้ไม่เยอะบอกตอนแรกกังวลมากกลัวจะป่วยเป็นเรื่องอื่นอีกจะเป็นอย่างอื่นคือ นอนมากอีกเมฆบอกสิ่งที่ผิดปกติอีกอย่างคือเมื่อก่อนนอนหลับดีแต่ตอนนี้มีละเมอเพ้อทั้งคืนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันเอ๋บอกตนเห็นเขาละเมอทั้งคืนก็ตกใจถ้าไม่มีวิทยาศาสตร์มานองค์รับต่อก็กลัวเหมือนกันเพราะมันเป็นตอนวันโกนวันพระวันอื่นเขาไม่เป็นมาเป็นตรงวันนี้พอดีบอกตอนนี้หมอเขาเป็นห่วงแค่เรื่องแผลว่ามันจะติดเชื้อไหมก็ไม่อยากให้มีโอกาสติดเชื้อเลยแล้วก็ให้ยาทางน้ำเกลือเลยด้วย ตอนนี้ก็ดีขึ้นเดินเข้าห้องน้ำได้ ถามต่ออาการครั้งนี้เกี่ยวกับตุ่มน้ำพองไหม เอบอกไม่เกี่ยวกับการเสียเลือดเยอะมันออกมาเยอะตอนไปลำพูนยังกลัวว่าจะต้องเข้าโรงพยาบาลที่ลำพูนเลยเมฆบอกก็อย่างที่เห็นเวลาอมรินทร์ไปหาเลือดก็ออกทุกวันเอบอกถามมาว่าต้องอยู่โรงพยาบาลอีกนานแค่ไหนตนก็ตอบไม่ได้เพราะอาจารย์หมอท่านขอดูอาการวันต่อวันเลยต้องดูเรื่องการติดเชื้อยาที่ให้ไปกระตุ้นโรคเดิมใหม่ทุกอย่างก็ยังโอเคเฝ้าระวังต่อไปด้านเมฆยังบอกขำๆยังให้เลขกับทีมข่าวได้ว่าระวังเลข72จะมาหรือเลขห้อง 2604 เอบอกเห็นเขาหัวเราะได้ยิ้มได้ก็สบายใจเพราะวันแรกเพ้อตาลอยยอมรับว่า ห้ากลัวเพราะเราทำมาทุกอย่างแล้ว ถามต่ออาการตุ่มน้ำที่เคยเป็นอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้าง เอ๋บอกก็ดีขึ้นจริงๆเวลาลดยาตุ่มน้ำจะมาเยอะแต่ตอนนี้ลดมาเป็นเดือนแล้วจะ2 เดือนแล้วตุ่มน้ำยังไม่มาเรียกว่าทิศทางรักษาดีขึ้นก็ยังบอกไม่ได้มากว่าจะออกไปใช้ชีวิตปกติตอนไหนอาจารย์หมอก็ยังขอดูอาการไปเรื่อยๆรักษาไปเรื่อยๆแต่แนวโน้มดีขึ้นด้านเมฆบอกตนโอเคดีไม่ต้องตกใจคิดว่าภายในเดือนนี้ทุกอย่างน่าจะดีขึ้นหมดเรารู้แล้วว่าเกิดจากอะไรไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสุดท้ายใครอยากช่วยเหลือตนก็อยากให้ไปชมคอนเสิร์ตเพื่อนไม่ทิ้งกันทอ